อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย ร้านนี้อร่อยเช็คเมทถ้าจ้างพวกเรามาอีกก็จะพาทุกคนมากินอีกนะคะก่อนอื่นเลย เราอยากขอบคุณร้านนี้มาก
ค่ะขอบคุณมากๆจริงๆแล้วจริงๆแล้วเราอ่ะจะได้ไม่ได้ลงร้านนี้แต่ว่าร้านนั้นอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักเรา
ๆมาอีกเอาอีก เออ
เราก็เลย เศร้าเล็กๆแต่ว่าเราก็มาประกาศสักดาเขารู้แล้วว่าเช็คแม่เป็นไงคะเช็คแม่ บอกเลยใครจ้างหนูมาอีกอัดเต็มที่
อยากตะโกนมากอ่ะเดี๋ยวไม่มีเสียงร้อง
โอเค ฮะ ถ้าจะหมั่นขนาดนั้นนะ
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาเมาหาเรื่องเมาหาเรื่อง
โอ้ยมีเด็กเล็กด้วยเว้ย
เดี๋ยว
แหมทำอะไรก็ต้องคิดถึงหน้าน้องนะลูกนะ มีแฟนยังคะ งงเลยเกลียดเลยเนี่ยเกลียดเลยไอ้นี่ใครเนี่ย อ่ะ ไปมีอกหักมีอะไรไหนใครมีแฟนแล้วไหนใครมากับแฟน เอาว่าไป
เรารู้มันก็ต้องมีบ้างแหละ
ไหนใครมาคนที่จีบอยู่
หลายคู่หลายคู่หลายคู่
ร้อนกันเป็นแถวเดี๋ยวยกมือแล้วคนที่นั่งตักนี่ยังไง
อ๋อไม่ใช่ผิด
อ่ะ แอดมินบ้านหนูเหรอ ช่วงนี้อกหักว่ะ น่าสงสาร
เสียใจด้วยแอดมินบ้านหนูมีแฟนแล้ว
โอ้วันนี้วันวาเลนไทน์ เชียร์ ไหนพี่นิกอยู่ไหน
พี่นิกอยู่ไหน วันนี้นะคะแอดมินบ้านหนูปกติไม่ค่อยได้มาแฟนดุวันนี้มีงานพิเศษมาทำที่เอเชียทีคมาได้มาได้
ไหนแฟนไหนแฟน
<laughs>
อับอายขายหน้าศิลปินไหม
เราสวยๆมีแฟนแล้ว
เอางี้ ใครจะมายอมเป็นแฟนแอนอยากได้อะไรบอกหนู
เอาสิ
เฮ้ยรู้สึกจะมีต่อคิว
เอาสิ
อยากได้เอ็ม ยกให้
เดี๋ยวผมเป็นของคุณแต่เมื่อไหร่
เธอไม่มีสิทธิ์พูดอะไร
ทำไม
เธอเป็นแค่แชมป์แต่เราได้แชมป์
เดี๋ยว ค่ะเพลงต่อไปเลยค่ะพี่เชิญค่ะมา
ทำเป็นลืมๆกันไปนะ
ลืมข้าม
ใครอยากเป็นแฟนแอนลงชื่อข้างหลัง สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะมีใครที่ไม่ใช่พวกหนูไหมคะแถวๆนี้